สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหนังสือเสียงจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กับดิฉันยุรวรรณผิวเหลืองดีค่ะยังคงอยู่กับหนังสือโอกาสถอดรหัสชีวิตนะคะวันนี้เสนอตอนที่2เดินทาง เป็นเมนูอาหารจานเดียวนะคะที่ใครๆก็ทำได้เดี๋ยววันนี้เรามาต่อที่เมนูอาหารกันค่ะ เมนูอาหารจานเดียวก๋วยเตี๋ยวยวนใช้เห็ดหรือผักตามชอบเนื้ออกไก่ปูอัดเส้นก๋วยเตี๋ยวเวียดนามหรือเส้นอื่นๆตามชอบเต้าหู้ไข่และไข่ขาว3ฟองต้มในน้ำสต๊อกจนสุกปรุงรสด้วยซีอิ๊วและซอสหอยนางรม เมนูอาหารจานเดียวอีกเมนูหนึ่งคือมักกะโรนีต้มยำชอบน้ำชอบแห้งได้หมดเลยค่ะลวกมักกะโรนีให้สุกพักไว้เพื่อความสะดวกใช้ปรุงรสได้ตั้งแต่ไม่มีผงชูรส และสารเจือกันเสียในส่วนผสมต้มน้ำสต๊อกพร้อมใส่ผงปรุงรสและเครื่องต้มยำใบมะกรูดข่าตะไคร้พริกเล็กน้อยใส่เนื้ออกไก่ปูอัดและไข่ขาว3ฟองใส่เห็ดตามชอบและมักกะโรนีก่อนยกลงใส่มะนาวตามรสชาติที่ชอบโรยหน้าด้วยผักชี เมนูถัดไปคือข้าวไรซ์เบอร์รี่ผัดกะเพราใส่น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันมะพร้าว2ช้อนชาผัดกระเทียมพริกเล็กน้อยให้หอมมีรสชาติ ใส่ข้าวไรซ์เบอร์รี่จะหุงเองหรือว่าแวะซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อ1ถ้วยเนื้ออกไก่ปูอัดและไข่ขาว3ฟองเห็ดหรือข้าวโพดอ่อนตามชอบปรุงรสด้วยซีอิ๊วและซอสหอยนางรมก่อนยกลงจะใส่กะเพราอีกทีโรยหน้าด้วยต้นหอม อีกหนึ่งเมนูก็คือมักกะโรนีผัดกระเพราเช่นกันนะคะลวกมักกะโรนี พักไว้ใส่น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันมะพร้าว2ช้อนชาผัดกระเทียมพริกเล็กน้อยให้หอมมีรสชาติหน่อยใส่เนื้ออกไก่ปูอัดและไข่ขาว3ฟอง ใส่เห็ดหรือว่าข้าวโพดอ่อนแครอทผักกาดขาวตามชอบปรุงรสด้วยซีอิ๊วซอสหอยนางรมก่อนจะยกลงใส่กะเพราผัดอีกทีโรยหน้าด้วยต้นหอม ถัดไปเมนูกับข้าวร้อนๆผัดบรอกโคลีนะคะ ลวกผักบรอกโคลีพักไว้ใส่น้ำมันมะกอกหรือว่าน้ำมันมะพร้าว2ช้อนชาผัดกระเทียมให้หอมใส่เนื้ออกไก่ปูอัดและไข่ขาว3ฟองใส่ผักบรอกโคลีร่วมกับเห็ดสดหรือว่าข้าวโพดอ่อนหรือแครอทตามชอบปรุงรสด้วยซีอิ๊วและซอสหอยนางรม ต่อไปเป็นผัดกะเพราเห็ดค่ะ ใส่น้ำมันมะกอกหรือว่าน้ำมันมะพร้าว2ช้อนชาผัดกระเทียมให้หอมพริกเล็กน้อยให้หอมมีรสชาติหน่อยใส่เนื้ออกไก่ปูอัดและไข่ขาว3ฟองใส่ผักและเห็ดสดหรือว่าข้าวโพดอ่อนแครอทตามชอบปรุงรสด้วยซีอิ๊วและซอสหอยนางรมก่อนยกลงใส่กะเพราผัดอีกที